ไอ้เหี้ยใครใครไม่มาเปิดงานมาแถวนี้ไว้สัสแม่งไม่เหมือนไม่เหมือนจีนนะไอ้เหี้ยจีนเข่งเขาจีนไงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย social credit ติดลบไอ้สัส
ไอ้เหี้ยท่าเรือไม่มีเหี้ยอะไรให้กูมาทำเหี้ยอย่างนี้
ที่ที่อัพได้มีแค่ shooter เวลสองเว้ยแล้วก็ quickscope reload homing ก็อัพไม่ได้
โน
overkill ก็อัพไม่ได้
ว่าสิ่งที่มึงควรจะมีในเกมตอนนี้ใช่ไหมคืออะไรปะ starter pack
ก็แย่ละ
ไอ้เหี้ย starter pack เฉย
ไอ้เหี้ยแม่งดูดิเหี้ยกูเกิดมาโบ๊ะกูเข้าบ้านผีเดินทะลุบ้านมากูมีเหี้ยสู้มันเฮ้ยไอ้สองตัวไอ้เหี้ยแพ้สองตัวไล่กูอยู่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแตก
ไอ้เหี้ย
โอ้ shit อ่า
โอ้โหเบอร์รี่พากูเมาเลยฮัลโหลเบอร์รี่
ไม่เกมมันดีอยู่
ใช่ไหมน้อง
แต่ไม่อย่างเดียวไอ้สัตว์ผีมึงทะลุมาได้ยังไงเนี่ย
ๆผียุคใหม่อ่ะฮัลโหล
ยุคใหม่มันจะบอกทำเนี่ย
<laughs>
กูว่าอยากจะเล่น
ขนาดนี้ทำอะไรได้แล้ว
ก็เพราะผียุคใหม่มันต้องทะลุได้แล้ว
ด้วย
เออพี่ยุคใหม่มันต้องทำอะไรอย่างนี้ได้แล้วพี่
อ้า
กูรู้เสียงเพื่อนมึงเนี่ยบอกเดินเข้าตรงไม่ได้น่าเบื่อนะ
อ๋อมีรั้วไว้ทำเหี้ยอะไรเนี่ยซอมบี้แม่งเดินทะลุได้มีรั้วไว้ทำเหี้ยอะไร
มึงไว้ควายเท้าแล้ว
ไอ้สัส
ผีไม่ค่อยทำประภาคารสีแดงใช่ไหมยุทธฮัลโหลอ๋อนี่ไงเจอแล้วนี่ไงนี่ไงเออเนี่ยยุทธเห็นชื่อกูป่ะยุทธ
ไหนวะ
เห็นชื่อกูป่ะกูปั่นมาตรงขอบทะเลน่ะเห็นมั้ยน่ะโอ้เยโอ้เยโอ้โอ้เย
ต่อท้ายได้ป่าวะไอ้เหี้ยต่อท้ายไปด้วย
โอ้ เออได้บอกว่าเดี๋ยวลองดูกัน
ไอ้เหี้ยแม่งกูกูแหกปากจนกูไม่มีแรงไง
เออเนี่ย safe zone
กูก็ไม่มีแรงนะไอ้เหี้ยกูอยากจะเงียบนี่ไง
โอ้เยโอ้เยโอ้เย
เหี้ยเอาละ
เอ้ยกูขี่ไม่ได้เอ้ยกูไปไม่ได้
เดินมา เดินเดินเอานะขอบคุณมาก
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้
ไปละบ๊ายบายเจอกัน
เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยโลนไอ้เหี้ยโลนไอ้โลน
ไป ไปแล้ว
อย่างน้อยเอาอย่างนี้ได้โมไอ้เหี้ยอย่างน้อยไม่ต้องทะลุอ่ะเอาแค่เอาแค่มันเอื้อมมือไปเปิดประตูได้ก็พอ
มึงถามกูเหมือนกูเป็นเดฟเลยเดี๋ยวตอนเนี้ย
เฮ้ยยุทธเอาเอาค้อนมาหน่อยดิมาทุบอย่างนี้ดิ
ไม่ได้มัน safe zone ไอ้สัตว์
ต้องหากุญแจก่อนเหรอ
มันน่าจะเป็น quest อะ
เออไอ้วันนี้พระจันทร์เต็มดวงด้วยไอ้เหี้ย
เนี่ยเอาเลยเนี่ยคืนคืนนี้แหละซอมบี้กระจอกสุดแล้วจัดการ
ไปดิ
พ่อจัดการไอ้สัตว์
ไปเลยไปเลยเอาอะไร
เอาเลยเนี่ยคืนนี้
พี่ว่าไงผมว่างั้นอ่ะ
คืนนี้ไปเลยเนี่ยเราสามคน
<laughs> พี่ว่าไงผมว่างั้นอ่ะ
ไม่พี่อะไรของงั้นทำกรี๊ดหน่อยดิไอ้เหี้ย
ไปทุกคนลุย
ไปไป
นี่ดูจากการแต่งตัวของผมก็รู้แล้วผมเป็นหัวหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวหัวหน้าจะโชว์ให้ดูเองว่าการเป็นหัวหน้าที่ดีนั้นเป็นยังไง
ได้ครับผมได้ครับผม
นำมาเลยมาเลยทุกคนตามมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผม
นำมานำมาอยู่นำมาอยู่
มาดิ
จะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะโชว์การเป็นผู้นำให้ดู
เอาว่ะเอาว่ะ
ทุกคนจงเชื่อในตัวผม
ครับผมศรัทธาเลยเนี่ยกูศรัทธาแล้วเนี่ย
ตามมาตามมา
โอ๊ย
เหล็กไฟไอ้เหี้ย
หัวหน้าทั่วไปอ่ะส่วนใหญ่เขามักจะแบบไอ้นี่ไง กระจอกไง แบบสั่งลูกน้องไปอย่างเดียวไม่เคยนำนี่เดี๋ยวดูกู
อย่างนี้นี่เอง
เดี๋ยวกูจะนำให้ดู
ไปเลย
จงดูจงดูความแน่วแน่ของกูให้ดีซะ
ครับผมครับผม
จงตามข้ามาแล้วพวกเจ้าจะรอด
ตอแหลไอ้เหี้ย
มอสอย่าเพิ่งไปขัดดิศรัทธาเรื่องนี้มันต้องศรัทธา
เออ
ไม่กู
เฮียนี่
เว้ย
คิดในใจคิดในใจกูคิดในใจมึงต้องไม่ได้ยิน
พูดมากว่ะ
อ๋อโอเคนะจ๊ะโอเคโอเค
เฮียแล้วก็คุณธรรมเฉย นี่มึงเห็นไหมมึงเห็นไปข้างหน้าได้ไหมจงอย่ากลัว ลุยเข้าไปไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไปแล้วเฮ้ยไอ้เหี้ยจักรยานพังอีกที่มาแล้ว
จักรยานพัง
เอ้ยไอ้เหี้ย ช่วยผมด้วย
แตกเลย
มันมาแล้ว
ดูพวกมา ดูหน่อยดิ
ไอ้โมเร็วๆไอ้มอสกูโดนตบแล้ว starter pack
เนี่ย เอาผ้ามาใส่ผ้าเสื้ออย่างเงี้ยมันดูดิช่องเก็บของแม่งเพิ่มเลย
โมเร็วๆ starter pack ต้องเข้าแล้วตอนเนี้ย
มึงใจเย็นกูไม่ได้ทำไว้
โอ้ยเหี้ยว่ะเฮ้ย คุณ
ไอ้มอสกูตายแน่
คุณ คุณยศวิ่ง
เอ้ยดีแล้ว ไอ้มอสกูไอ้มอสกูตายเหี้ย
มามามาเอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าเออ warp มาดีกว่าเดี๋ยวกูให้ทีละคนเลย
ว้าร์ปมาหาเราดีกว่า
และคูณไอ้เหี้ยกูขนลุกเลยเมื่อกี้เหี้ยแม่ง
อ่ะ
ไม่มี skeleton ด้วยอ่ะพี่
starter pack ของพวกมึง
ไอ้เหี้ยนี่คือ starter pack ก่อนไอ้สัส
เอาหน้า
เอาหน้าเหี้ยอะไรมึงดูระดับความยากดิ
อ่ะคนละอันเอาคนละอันมาเดี๋ยวมา
ยี่
ผียังไงวะ
เดี๋ยวเนี้ยก็จะได้
เฮ้ยเฮ้ยสมเฮ้ย
เสียงผีอะไรอ้อยปิดตอด
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใคร <laughs> อะไรอะไร
โอ้ยโอ้ยกูเนี่ยแหละโดนกูกูโดนกูโดน
มันปลาพิษอ่ะซอมบี้มันยิงพิษอ่ะ
โอ้ยเหี้ยวิ่งหนีออกก่อนวิ่งหนีออกก่อน
โอเค เป็นเป็นเป็น
เห็นเลยไอ้มอสนี่เองไอ้เชี่ยมอสนี่เอง
อย่างนี้
กำลังอธิบายอยู่
อะไรอ่ะกูไม่ได้ทำเหี้ยอะไรมันตามมาเองอ่ะ
กูถึง กูถึงกับเสียยาเลยอะไอ้เหี้ย
เชี่ยนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ปิดหาพ่อ
เรียบร้อย เล่นแบบ play safe กันหน่อยดีกว่าวะ
อ่าพี่หมู เอานี้ไปใช้ก่อน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เตียง เฮ้ยทำลายได้ด้วยเหรอ
เออพี่หมูเพิ่งทำลายไปเลย
ต้องทำไงอ่ะ
ทุบเลยพี่หมูทุบไปเลย
ทุบเลย
ทุบเลยเหรอ
ทุบเลย ยุทธโมมีหมวกมาให้หมวกหมวกถึงจะไม่หมวกที่เราเคยเห็นภาพในโปรไฟล์อะ
หมวกอ่ะ
ลาลาลาสปูตินกูจะตายแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยเหลือแค่ซองเหลือแค่ซองช่วยกูด้วย
อ่ะ เฮ้ย เออ <laughs> เฮ้ยโคตรเท่อะ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปโชว์ความเป็นผู้นำอีกรอบนึงอะ
ได้ได้ได้ ไหนพบภารกิจเราทำอะไร
อ่าหาอาหารก่อนอันดับแรก
<laughs> โอเคป่ะไอ้มอสรวมตัว
เริ่มมาอาหารแล้วก็
แล้วแล้วไอ้มอสไปไหนเนี่ย
ไอ้มา
เดี๋ยวเดี๋ยวมานะแล้วไอ้มอสมันไปไหน
ไอ้ไอ้มอสตายแล้วไงไอ้เหี้ย
ไอ้วีนเอ้ยเฮ้ยกูมีปืน
เฮ้ย
มานัดเดียวเอง
เฮ้ย
แม็กเดียว
เฮ้ยนัดเดียว
แม็กเดียวเอง
ไอ้โมเสกปืน
ไม่เสกไม่ได้เสกได้มา
บ้านมีแค่นี้เหรอ เออใช่ตรงนู้นยังไม่สำรวจเลยนี่หว่า
ใช่ โอ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้เฮ้ยกระเป๋า เฮ้ยมอส เฮ้ยใครใครอยากยาวกระเป๋าปะนี่
เอาเอาเอา
โอ้โหตกใจพบแม่งนึกว่าซอมบี้ระเบิดโอ้โห
เอาเสื้อผ้าไหมพี่
เอาเสื้อผ้ากันปะ
เอาเอาเอา
อ่า
ขอนะขอ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เดี๋ยวผมขอทำผ้าดีๆก่อน เอาเอาไปเลยพี่
ตกพัง
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ดอกมาโมไอ้ดอกมา
ตรงไหนอะ
บินมาทางกูแล้วตรงไปเรื่อยๆโอเค
ไป
ได้ยินเสียงเครื่องบินเหรอ
เออ
ใช่ไหม
โอเคกูเจอแล้วกูเห็นเครื่องบินเลย
เออกูได้ยินเสียงเครื่องบินมา
Yes นี่ไงเห็นอะไรละ เอ้ยเครื่องบินตกปะวะน่ะ
ใช่
ได้เครื่องบินตกไอ้ดอกมาไอ้ดอกมาไปเลยไปเลย
ทำไมใบพัดมันไหม้
โอ้ยนั่นไงพบ
เฮ้ยเครื่องบินตก
airdrop อยู่นู่นตรงไอ้เนี่ยตรงกูอะเดินเดินมาทางเนี้ยเดินมาทางเนี้ย
โม teleport หน่อยโม
โอเค
แล้วแล้วไหนวะกูยังไม่เห็น airdrop เลย airdrop อยู่นะ
เนี่ยอยู่ข้างบนหัวกูเนี่ยอายุดูอยู่
อ่าดูดู
ทำไมมีคนอยู่
ไอ้โมดู
โอ้ drop drop drop
ไอ้นี่ไอ้นี่แม่งปืนไอ้นี่แม่งปืนไอ้นี่ป่าวะไอดีพีอะปืนโซเวียตป่า
ยิงไม่ได้
ใช่ปะ
วะไอ้เหี้ย
ยิงไม่ได้
แม่งเหมือนไอ้นี่แม่งปืนโซเวียตแน่ๆเลยไอ้ที่แม่งติดแม็กนัมมนมาเนี่ยใช่ปะ
อ๋อ อ๋อไม่ไม่ไม่ยืดยืดฟังก่อนมันคือ sentry gun
เออ sentry gun
เซนทรีกัน
ไม่มันมันน่าจะวางแล้วกดยิงได้ปะเพราะมันถือกัน
แต่ตรงนี้มันวางไม่ได้มันออก
กูขาหักอะต้องหาต้องหาเหล็กมาดามอ่ะ
เอาเอา นี่นี่นี่กูมีกูมี เรียบร้อยยัง
ขอบคุณฮะที่รัก
แน่นอนนะ
จุ๊บมัว
เฮ้ยกวาง
แย่ละ
กวางไม่ใช่กวางมูลกวางธรรมดา
อ่า ที่มี หมอด
เฮ้ยมอสซอมบี้โอเค
เพราะไอ้หมอดน่าเกินไป
พีพีดิ
ไอ้ม่วงแดงไอ้ม่วงชมพูอ่ะแล้วกูอะไรอ่ะ
มอดมันชอบทำตัวน่า
ม่วง เดี๋ยวกูเป็นม่วงแล้วกันนะ
หัวเลยต้องด่ามันทุกวันแต่ยังไงไอ้มอดก็ยังคงน่าฮี
เฮ้ยไอ้ไอ้ โม ดึงกูหน่อยดิ
อะไรนะ
ดึงกูหน่อย
ดึงกูหน่อย
นี่คือได้
เฮ้ย
อ้าวไอ้มอสตาย
เวรกรรม
กูจะบอกให้เลยเว้ยว่ากูเลือดร้อยเต็มเมื่อกี้
<laughs> เฮ้ยมันมีหมาอยู่ในบ้านด้วยอุ้ยตายแล้ว
ใช่
อ้าวเอาพบตายด้วยเหรอ
นั่นแหละที่กูตาย
ใช่ใช่
เป็นหมาเหรอ
เออ
ไม่แรงสัตว์เลย
ว้าร์ปไหนว้าร์ป
ได้แล้วรถ
ไหนว่าหมามันดุปะ
ไอ้เหี้ยวิ่งวิ่งมาวิ่งมา
โอ้ย ไอ้เหี้ยก็เหี้ยแล้ว ก็เหี้ยแล้วมอส
ไอ้มอสโดนไอ้มอสโดนหมาไล่
ขอโทษขอโทษ
เฮ้ยมามามา
ขอโทษขอโทษ
ทำไม
ไอ้ผมก็เอาตัวไม่รอด
เฮ้ยเฮ้ย
ที่บ้า เหี้ย
ช่วยช่วยด้วยยศช่วยด้วยช่วยด้วย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ย โก้
ว้า
แตกหมดตี้เลยเหรอพี่
ไอ้เหี้ยกูไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยของกล้วยหมอ
กูไม่อยู่ที่นี่ กูไม่อยู่แล้ว
ว้า
ตายมอสตาย มอสตาย
<laughs>
ตายมอสตาย
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
แตกหมดตี้เลยเหรอ
เออมันกัดโคตรแรงเลย
หมา
กูกูสัตว์เลย
โอ้อากูแตก ขึ้นที่สูงขึ้นที่สูงขึ้นที่สูงมอส
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้มอสอยู่เฉยๆดิ
ไม่ไม่ให้มันอยู่ที่สูงมันหนีอยู่มันหนีอยู่ปะ
กูตาย กูตาย
เออไอ้เหี้ย
ที่ที่สูงไม่รอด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 ไอ้เหี้ย
เฮ้ย อ้าว แตกหมดเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยตายกันหมดเลย
แตกกันหมดเลย
แตกหมดตี้
ตาย ตายเพราะหมา
แตกหมดเลย
แตกทั้งตี้
เหี้ย
หมาตัวเดียวแม่งล่อกันหมดเลย
เหี้ยหมาล่าเนื้อ
หมาเหี้ยเอ้ย
Fucking on a bad bitch and her name Brittany. Counting on my racks, yeah, the hundreds and the fifties. Said he wanna fight, so I hit him in his lipsy. Saw that boy I go, well, now he feeling kinda thirsty. Sipping on this yellow and it really got me tipsy. Told her get a grip and now that boy be tryna grip me. Hit her with my finger, now she getting kinda sticky. Said he wanna fight, but I just hit her with the.